สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง เช้าบ่ายวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 ค่ะทุกคน วันพฤหัสบดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะทุกคนคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการจอเด่นวิ่งรูดค่ะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ 7 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 7 จะให้เด่นรอบเช้า 8 และ 7 เด่นรอบบ่าย 3 และ 2 วันนี้สลับกันมาหลุดหมดนะคะ รอบเช้ามา 3 9 5 2 4 นะคะทุกคน 8 กับ 7 หลุดมาเข้า 2 4 4 2 ของรอบบ่ายพี่น้องเบิ้งค่ะ เลขเด่นประจำวันมันทั้ง 4 และ 9 นะคะ รอบเช้า รอบบ่ายให้ 3 และ 2 มา 1 8 8 1 7ถ้าเข้า 8 กับ 7 ของรอบเช้าพี่น้อง เอา แล้วแต่สิเป็นไปเนาะพี่น้องแต่ละมือแต่ละเดย์นะคะทุกคน มือนี่หุ้นฮั่งเส็งใจหลุดเบิดมิดจัดพี่น้องบ่เขาจักโต เอาวันที่ 8 พี่น้องสิตามต่อหรือสิพ่อซ้ำนี้กะ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ของน้องเด้อจ้า สำหรับวันที่ 8 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้ 3 และ 2 นะคะทุกท่านมาดูคู่ความน่าจะเป็น 3 5 5 3 3 4 4 3 3 0 0 3 3 9 9 3 3 2 2 3 3 1 1 3 2 ค่ะ 2 5 5 2 2 4 4 2 2 0 0 2 2 9 9 2 2 1 1 2 2 8 8 2 เด่นรอบบ่ายค่ะ 2 4 4 2 มาแล้วนะคะทุกคนเมื่อวาน ถ้าท่านไหนไม่ชอบตัดทิ้งเลยนะคะ ทุกคนจะจับหาความน่าจะเป็นนะคะทุกท่าน เด่นรอบบ่าย 5 และ 4 ค่ะ 5 ค่ะ 5 3 3 5 5 2 2 5 5 5 5 0 0 5 5 8 8 5 5115 4554 4334 4224 4004 4884 4774นะทุกคน ประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ 3 2 5 4 3 5 5 3 3 4 4 3 3 2 2 3 2 5 5 2 2 4 4 2 2442 เป็นคู่ตัวเด่นเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้มาแล้วไม่ชอบตัดทิ้งได้เลยนะคะ 5 กับ 4 รอบบ่าย 5 3 3 5 5 2 2 5 4 5 5 4 4 3 3 4 4 2 2 4 FC ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะเจจะพา FC มาดูเลขเด่นประจำวัน แล้วเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ FC ได้รับชมเดี๋ยวรอบละ4คู่ เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่5กับ0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55เลข5กับเลข0 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้า3ได้2เด่นประจำวัน5ได้0นะคะทุกคนเป็น3553 3003ติดคู่ตัวเด่น3553 2ค่ะ2552 2002ติดคู่ตัวเด่น2552 5กับ4และ5กับ0เป็น5550ติดเลขเด่นประจำวันติดเลขเบิ้ลประจำวัน4ค่ะ4554 4004ติดคู่ตัวเด่น4554นะคะ เป็นจังใดแน่พี่น้อง มักก็ตามได้ค่ะพี่น้องคะบ่มักบ่ชอบให้เลื่อนผ่านเนาะค่ะ สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งวันที่8 พฤษภาคม 2568 นะคะ วันพฤหัสบดีใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ